เป็นไงบ้างคะ
หนาวมากฮะวันนี้ถ่ายในสตูฮะ
เออ
ก็เป็นท่ารวมแล้วก็ท่าเดี่ยวครับผม
แล้วท่าเดี่ยวมันทำยังไงท่าเดี่ยว
ท่าเดี่ยวก็ยืนคนเดียวครับ
เออ
ส่วนท่ารวมก็แบบว่ารวมกับน้องๆทุกคน
อ๋อ
สักหนึ่งท่าได้ไหมคะท่าไหน
สักหนึ่งท่าท่าเดี่ยวแบบตึงๆเออ
จากรุ่นแบบงานเยอะ ประสบการณ์เยอะแล้ว
ประสบการณ์มันแน่นอะเนาะ
ประมาณนี้ครับ
เออ อ่ะเป็นไงบ้างอัปเดตหน่อยสิ
อัปเดตเหรอฮะวันนี้ก็มารวมตัวกับน้องๆครับผมต้นปีมาถ่ายโปรไฟล์ใหม่ ของค่าย STMD ครับผมแล้วก็มีแบบว่าโปรไฟล์เดี่ยวของแต่ละคนมีโปรไฟล์รวมอะไรเงี้ยใช่ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีอีก ของผมอีกรอบหนึ่งเพื่อแบบว่านำไปขายงานให้กับลูกค้าต่างๆไปใช้ die cut อะไรแบบนี้งานครับ
โปรไฟล์เดี่ยวคุณเก้านี่ก็หนึ่งเล่มแล้วมั้ง
อันนั้นอ๋อเพิ่งจบไปฮะ photobook ครับผม แวะขายนิดนึงเผื่อ
อ่า
เหลือตกค้างแล้วก็สามารถยังสั่งซื้อได้ ครับผมก็ฝากด้วยฮะ
เขาปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอเขาปิดไปแล้วนี่เมื่อวาน
ก็เดี๋ยวเผื่ออาจจะแบบว่ามีใครแบบมาอ้อนๆแบบมาขอนอกรอบอะไรอย่างเงี้ย
ขอฟรีได้ไหม
เรายังเหลืออยู่ไหมฮะมีแจกพี่ๆเขาปะ
เออ ปากเกิน
พี่วุฒิบอกสั่งทำไม่ทันแล้วฮะ
เอออ่ะ
ครับผม
พูดถึงหน่อยของเรา ผลงานที่แบบ
ผลงานเหรอครับ
ถ่ายปิดกล้องไปยังคะ
อะไรนะครับ
ปิดกล้องไปหรือยังคะ
ปิดกล้องไปหรือยังถ้าละครตอนนี้คือตั้งแต่คือพักกองคือตอนนี้ยังไม่ได้กลับมาถ่ายนะแต่เร็วๆนี้ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีผลงานแบบว่าที่เพิ่งถ่ายไปก็จะมี MV ให้กับวง T-pop วงหนึ่ง
เออ
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ฮะเดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวก็
ซึ่งก็เป็น
มาพูดคุยกันฮะ
ค่ายตัวเอง
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะเป็นค่ายข้างนอกครับผมก็เป็นค่ายน้องใหม่ ครับผม น่ารักสดใสฮะ
ปีนี้จะได้เห็น ผลงานอะไรของพี่เก้าอีกบ้างคะ
ก็จะมีแบบพรีเซนเตอร์ทั่วไปเลยฮะก็ตอนนี้ถ่ายพรีเซนเตอร์ไปแล้ว2ตัวฮะก็รอ on air อยู่ แล้วก็กำลังรอวางสินค้าอยู่ ครับ
เอาพูดถึง photobook หน่อยสิมันเป็นยังไง photobook เราเนี่ย
photobook ก็ไปถ่ายทำที่ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นครับผมก็เป็นแบบไลฟ์สไตล์ทั่วไปเป็นการแต่งตัวแบบว่าก็คิดกันกับพี่ๆทีมงานนะว่าอยากแต่งตัวแนวประมาณไหนอยากถ่ายเมืองประมาณไหนเป็นไวฟ์แบบไหนอะไรประมาณนี้ก็เป็นแบบ ส่วนใหญ่ที่ผมเคยถ่าย photobook มาเนี่ยหรือถ่ายนิตยสารมามันก็จะเป็นแบบว่า
แฟชั่น
แนวแบบแฟชั่นแล้วก็อาจจะเป็นแบบว่า เป็น portrait ส่วนใหญ่อะไรเงี้ยพอคราวนี้แบบว่าอยากให้มันเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นก็เป็นแบบ snap ทั่วไปเลยว่าใช้ชีวิตปกติ ก็มีตั้งแต่แบบตื่นนอน ตั้งแต่เที่ยวเล่นหรืออะไรเงี้ย
เรียกว่าเราใส่ความเป็นตัวตนของเราลงไปใน photobook ครั้งนี้มากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ครับก็พยายามแบบว่าใส่ความเป็นตัวตนให้พี่ๆน้องแฟนคลับเห็น มากขึ้นแล้วก็จะ รู้สึกว่าอยากจะทำแนวแบบเนี้ย แบบทุกๆปี
พี่เก้าได้เห็นแบบ ตัวอย่างที่เขาเลือกมาแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นตัวอย่าง
ช่วยกันเลือกมาแล้วฮะช่วยกันเลือกมาแล้วก็ได้ประมาณกี่หน้านะพี่วุฒิ80 กว่าหน้าครับผมก็เดี๋ยวเดือนนี้เราจะมีนัดรับกัน
หน้าไหนหล่อที่สุด
ใช่ หน้าไหนหล่อที่สุด
หน้านี้หรือเปล่า
หน้าที่อยู่ตรงนี้แหละครับ
หน้า แล้วเดี๋ยวจะมีแบบ fansign
ชงพี่เขาชงมาเองนะผมไม่เคยมั่นใจอะไรแบบนี้เลย
เออแล้ว fansign จะมีเจอแฟนๆรับยังไงเป็นยังไง
ก็จะมีเป็น fansign ก็คือเซ็นไปเซ็นไปรับของแล้วก็เซ็นแล้วก็เดี๋ยวไปรับเองกับมือครับ
ก็เรียกว่าจะได้เจอแฟนๆแล้วเนอะแบบใกล้ชิด
ก็ จะได้เจอแฟนๆครับผม
เตรียมตัวยังไงบ้างไหม
เตรียมตัวยังไงก็ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยฮะก็แบบว่าปกติเจอกันกับพี่ๆน้องฮะ ทำตัวแบบให้มีความสุขมากที่สุดหัวโล่งๆแล้วก็ไปพูดคุยกันอะไร
พี่เก้าได้รับมุกแฟนๆทันไหมคะตอนนี้
อะไรนะครับ
มุกจากแฟน
แฟนๆที่แฟนเล่นมุก
ทันบ้างไม่ทันบ้างครับบางทีแบบว่ามุกจากในแบบพวกแอปโซเชียลต่างๆถ้าแบบว่าบังเอิญแบบเคยได้ดูอะไรเงี้ยก็จะทันบ้างแต่ถ้าส่วนใหญ่ที่แบบว่า มันไวมากอ่ะแบบเพิ่งเกิดขึ้นแบบเป็นไวรัลแบบวันสองวันอะไรเงี้ยมาแบบก็ไม่ทันบางที
อยากฮอปอย่างเงี้ยรู้ไหมฮอป
อันนี้ทันแล้วครับ ฮอปกับเหยิน
ๆเออแล้วเรารู้จักไหมชีเสิร์ฟอ่ะชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟก็รู้จักครับ
จะเสิร์ฟบ้างไหมช่วงเนี้ย
ช่วงนี้เสิร์ฟบ้างไหมเสิร์ฟอยู่ครับเสิร์ฟเรื่อยๆเลยฮะ
อยากเสิร์ฟเดี่ยวหรือเสิร์ฟคู่
ได้หมดเลยครับ
หลายหลายคนอยากแบบอยากได้แบบเสิร์ฟคู่จะมีโอกาสได้เจอเสิร์ฟคู่บ้างไหม
เท่าที่ได้ยินมาก็ มีอยู่นะมีอยู่นะ
อ๋อเร็วๆนี้หรือเปล่า
ใช่เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอแน่นอนครับ จะเป็นผลงานอะไรก็
ไม่ถึง ไม่ถึงใครไม่เกินรอละพวกพี่ไม่เกินรอหรือว่าพี่ก้าวไม่เกินรอ
ทุกคนครับที่รอ
อ๋อ ลุ้นรอให้ได้เสิร์ฟคู่เมื่อไหร่คะ หมายถึงว่า
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ฮะ
ตั้งตารอไหมคะ
ตั้งตารอได้เลยฮะ
เออตั้งตารอได้เลยใช่ป่ะ
ได้เลยครับ
แล้วจะมีอะไรอย่างอื่นบ้างไหมกับแบบได้เจอกับพี่พูดบ้างไหมอะไร
อะไรนะ
จะได้มีงานคู่อะไรอย่างอื่นบ้างไหมที่แบบเป็นผลงานให้แฟนๆได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันฮะแต่ก็แบบว่าเวลาแบบว่าได้ยินแบบว่าพูดคุยกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็แบบว่าแบบ ทุกคนเขาก็แบบว่ามองเห็นแบบว่าอยากจะมาแบบว่าอยากมา เขาเรียกว่ายังไงอ่ะอยากมาลองสองคนเราสองคนดูอีกสักครั้งอะไรเงี้ยก็ได้ยินแบบนี้มาอะไรเงี้ยก็เขาก็ถ้าผมคิดว่าถ้ามันจะเป็นโอกาสไหนก็คงแบบว่าเขาคงรอโอกาสอยู่หรือว่าแบบว่าพยายามหาโปรเจกต์หรือหาอะไรมาให้พวกเราทำอยู่ ครับผมก็อยากให้ พี่ๆน้องทุกคนแบบรอ ตั้งตารอ
แล้ว เรามีโอกาสไหมคะ
มีโอกาสอะไรครับ
มีโอกาสติดไหมคะ
อะไรนะฮะ
เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่ามีโอกาสเจอเขาบ่อยๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่ค่อยเลยครับ
อ๋อ
แทบไม่ค่อยได้เจอกันเลยช่วงนี้ก็ตั้งแต่เจอกันล่าสุดก็เป็นที่
แล้วเราจะหาโอกาสไหม
งานมูลนิธิครับผม
แล้วอยากจะหาโอกาส
จริงๆก็อยากเจอครับจริงๆก็อยากเจอ
พี่เก้านอกจากงานเราอยากทำงานอะไรกับน้องคะงานเป็นตรงนี้ก็มีแล้ว
งานอะไรนะครับแฟนมีตก็มีแล้ว
แฟนนี้ก็มีแล้ว
ก็คงอยากกลับไปแบบว่าถ้าให้เลือกได้นะอาจจะเป็นแบบอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบว่างานที่มันแบบเบาสมองแล้วก็สนุกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ฮะ
ชีวิตมันเครียดเหรอ
เปล่าช่วงนี้ต่างคนต่างงานยุ่งไงถ้าเป็นงานอะไรสักอย่างที่แบบว่าอยากให้กลับมาเจอกันแล้วมันแบบมันสนุกแบบบรรยากาศมัน happy ก็น่าจะเป็นงานอีเวนต์ครับ ใช่
ไม่ค่อยได้เจอแต่ก็ได้คุย
มีได้คุยบ้างครับ
ค่ะย้อนกลับไปนิดนึง
ทำตาแข็งใส่ผมทำไมอะ
ตั้งแต่ตรงไหนอ่ะ
ครับผม
ย้อนกลับมาเมื่อกี้ที่บอกว่ามีงานพรีเซนเตอร์สองตัว
ฮะ
ตัวหนึ่งได้ข่าวมีแฟนๆไทยเดาพี่เก้าถูกด้วยใช่ไหมนะ
โอ้โห ถ้าเป็นแฟนๆผมก็ต้องทายถูกอยู่แล้วล่ะครับ
เออ
เขาใบ้ซะขนาดนั้นเชียว
เออเราได้เห็นไหมเราได้เห็นไหม
ได้เห็นครับได้เห็นครับก็เร็วๆนี้แล้วครับอาจจะเป็นเดือนนี้แล้วที่สินค้าจะออกมาวางจำหน่ายหรือว่าเป็น ad หรือเป็นอะไรต่างๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งยังบอกไม่ได้ฮะยังถ่ายยังไม่เสร็จเลยแต่ภาพนิ่งอะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่แบบ ad ฮะ
เป็นไงคะกับเราถึงการทำงานสองแบรนด์นี้ได้ไหม
โหรู้สึกเป็นแบรนด์ที่ใหญ่มากๆแล้วก็แบบว่าผมก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกับทางแบรนด์ รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็จะพยายามถ่ายทอดตัวตนแบบว่าของตัวเองภายใต้แบรนด์ให้ได้มากที่สุด ครับ
แล้วคิดว่าทำไมเขาถึงเลือกเรา
เขาก็คงเห็นอะไรบางอย่างในตัวผมแหละอาจจะเป็นแบบตัวตนที่ชัดเจนหรือว่าตัวตนของผมที่มันใกล้เคียงกับแบรนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ มันอาจจะไปในทิศทางเดียวกันหรือแบบเขาอยากอาจจะลองอะไรแปลกใหม่
มีหมวดไหนที่ยังไม่ได้ จับไหมคะ อันไหนว่างอยู่บอกลูกค้า
หมายถึงว่าสินค้าเหรอฮะที่ยังไม่เคยจับเหรอฮะ
หมวดไหนหมวดไหนหมวดไหน
หมวดไหน
เออ
หมวดอาหารเนาะยังไม่เคยจับเลยใช่
เออ
แว่วๆมาก็เหมือนก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบว่า ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์อะไรอย่างนี้มาบ้างก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเพราะว่าตัวเองเป็นคนอยากเลี้ยงสัตว์มากๆอยู่แล้วฮะ ครับ
ก็ยังว่าง
ใช่ฮะยังว่างอยู่ครับ
ได้อีกหลายตัว
ยังได้อยู่ฮะอาหารก็ไม่เคยเลย
เออ
ยังว่างอยู่ครับผมหน้าตาก็กินอร่อยครับ
เออ
ไม่ถึงเวลากินนะฮะ
ไปถึงการอาหารอร่อย
เวลาอาหารกินใช่
อ๋อ
ปีที่แล้วพี่เก้าพูดถึงเรื่องงานเพลงยังแบบ
งานเพลงใช่ไหมฮะก็ตอนนี้ก็ กำลังหา พยายามแบบว่าขอฟัง ขอฟังแบบว่าขอฟังแบบ cover จากคนนั้นคนนี้อยู่แบบว่า produce ทำเพลงอะไรเงี้ยก็อยากได้แบบแนวเพลงที่แบบตรงกับตัวเองมากที่สุดแล้วก็แบบว่าทำนองที่ตัวเองชอบ
แนวไหนคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นหาทำนองแหละครับแล้วก็เดี๋ยวเนื้ออะไรเงี้ยอาจจะมาทำใหม่อีกทีอะไรเงี้ย
แนวไหนคะที่อยากลอง
จริงๆผมอยากทำแบบว่าแนว soul แบบแนว ballad ที่เป็นแบบว่าเล่าเรื่องราวอะไรที่แบบเล่าได้เรื่อยๆอะ ที่ไม่ใช่แบบว่าวนกลับมา hook แล้วเป็น hook อะไรแบบเนี้ยอยากลองแนวที่เป็นแบบเล่าเรื่องอะไรเงี้ย เนื้อเยอะๆเนื้อไม่ซ้ำ
คิดว่าเราแต่ง คิดว่าเราแต่งเองดีไหม
อาจจะช่วยฮะเพราะว่ายังไม่ถึงขั้นเก่งขนาดแบบว่าเขียนเพลงเองขนาดนั้นอาจจะแบบว่า พยายามเล่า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 แล้วให้เขาแบบว่าขัดเกลาให้ได้มากที่สุด ครับ เป็นอีกหนึ่งโจทย์นะครับพี่ ฝากด้วยฮะ
พี่ไม่ได้
เอา
ปีนี้ได้ฟังแน่
ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะก็พยายามจะทำกันบ้านแล้วก็หาไปเรื่อย
อ๋อ
ๆครับผม
อ่ะงั้นก็แปลว่าแฟนต้องรอลุ้นเนาะ
ครับผมต้องรอลุ้นแล้วก็ฝากเอาใจเชียร์ด้วยฮะ
อ่ะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวมันจะถึงแบบประกาศของงานบอลช่องแล้ว
ใช่อีกไม่กี่วันก็
รอบนี้คุณจะมาในตำแหน่งอะไรคะ
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ฮะว่ามาในตำแหน่งไหน เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
รอบนี้เราคิดว่าเราจะได้แชมป์กับเขาบ้างไหม
แชมป์ไม่แชมป์ไม่รู้นะแต่ปีนี้เนี่ยกดดันตรงที่ว่าปีที่แล้วผมยิงจุดโทษไม่เข้า
อ่า
ปีนี้ก็เลยต้องกลับมา
ปีนี้ก็ไม่เข้า
ถ้ามีโอกาสได้ยิงก็อยากจะต้องยิงให้เข้า
อ๋อ
ต้องช่วยกันดิ
ทำไมเราไม่คิดว่าเราจะยิงตั้งแต่ในเกมให้มันเข้าเลยอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมเราไม่คิดว่าเราจะยิงแต่ในเกมเราจะต้องรอลูกโทษอย่างเดียวเลยเหรอ
ในเกมอ่ะมัน ภาพจำมันไม่เท่ากับตอนยิงจุดโทษนะฮะ ในความรู้สึกผมแต่ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากยิงทั้งในเกมทั้งจุดโทษ
ไม่แต่ถ้าเรายิงแบบสวยๆเข้ามันก็เป็นภาพจำอยู่มันก็ slow slow อยู่นะ
กล้องมันไวครับผมมองไม่ค่อยทัน
อ๋อ แล้ว
เพราะว่าปีที่แล้วผมจับบอลแต่ละครั้งกล้องยังจับผมไม่ทันเลยมันไวมากมันเกิดขึ้นไวมาก
แต่เราคิดว่าเราจะยิงขอยิงเข้าก่อนทีมชนะไม่ชนะไม่รู้
ครับผม พอยิงเข้าก่อนนะ
อ๋อ
ได้แชมป์ไม่ได้แชมป์ไม่รู้เหมือนกัน
ให้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
แต่ถ้ารอบที่แล้วปีที่แล้วเราเป็นรองกัปตันนะมันก็แบกภาระไว้อยู่นะ
มันก็คงเป็นอีกหนึ่งส่วนแล้วที่ผมยิงจุดโทษไม่เข้าเพราะกดดัน แล้วตอนที่ไปยิงอะผมยืนเดินไปบอกพี่บอยผมมั่นใจมากพี่ แล้วพอไปยิงเอง
อ่ะแล้วคุณคิดว่าปีนี้ถ้าแบบถ้าเลือกได้อยากอยู่กับใครอยากให้ใครอยู่ทีมเรา
อยากให้ใครอยู่กับทีมเราบ้างใช่ไหม
ใช่ ที่คิดว่าจะเป็นตัวช่วย หรือตัวนำโชคให้เราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมไม่ได้อยู่ที่ฟอร์มฮะ ผมคิดว่าอยู่กับใครสบายใจผมอยากอยู่กับคนนั้นนะ ใช่
เอ แล้วมีใครไหมที่แบบว่าเอ้ยไปอยู่ตรงข้ามเลยไปอยู่ตรงข้ามเลย
ไปอยู่ตรงข้ามเลยอะเลือกยากมากเลย
<laughs> ทุกคนเหรอหรือว่า
เอาจริงใครก็ได้ให้อยู่ด้วยกันหรือแบบว่าแบ่งก็แบบว่าเล่นกันสนุกสนุกครับไม่มีใครแบบว่าเล่นกันแบบซีเรียสมาก
แต่เราก็จำนะว่าเรายิงไม่เข้า
อันนั้นคือผลงานส่วนตัวครับ
อ๋อ อ่า
ใช่ครับ
พี่เก้าวันนี้มีงานในประเทศแล้วปีนี้มีแผนงานต่างประเทศด้วยไหมคะ
ปีนี้มีแผนงานในประเทศเอยต่างประเทศเยอะมากเลยฮะก็เดี๋ยวเดือนหน้าจะไปเที่ยวกันกับ พี่ๆน้องๆแฟนคลับของผมเองที่ฮอกไกโดเป็นฮอกไกโดแรกของผมเลย แล้วก็อาจจะมีไป อังกฤษตอนอันนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการคุยอยู่ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นงานแบบส่วนใหญ่เป็นงานแบบท่องเที่ยว ใช่ฮะ
ซึ่งเราก็เป็นสายท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ใช่ฮะดีใจมากๆเวลาที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ได้ไปเที่ยวแบบตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยที่มีงานที่แบบว่าได้ไปเที่ยวกับพี่ๆน้องแฟนคลับหรือแบบว่า ผู้ใหญ่พาไปหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เดี๋ยวก็จะมี เหมือนก็จะมีทัวร์เหมือนที่ไปอียิปต์รอบที่แล้วปีนี้อาจจะเป็นทัวร์ยุโรป3-4ประเทศแทน
แฟนมีตเหรอคะ
ใช่ fan meet เหรอฮะ fan meet ก็ส่วนใหญ่ผมจะเป็นแบบช่วงสิ้นปีฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบแล้วกันเรื่อยๆส่วนใหญ่มันจะเป็น fan meet ต่างประเทศมันจะอยู่ในช่วงแบบว่าช่วงท้ายๆปีหมดเลยฮะ ครับ ก็มีประมาณนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรก็ จริงๆมันก็มีอีกเยอะนะที่ยังบอกไม่ได้เพราะว่าผมถือเคล็ดถ้าบอกไปแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้ไปฮะ
อ๋อ
ใช่ฮะ
เมื่อกี้พูดไปเยอะแล้วนะ
ไปเยอะเลยนะ
อันนั้นคือได้ไปชัวร์แล้วฮะ
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ไปก็
งั้นให้พี่เก้าฝาก
ครับผม
ฝากแฟนๆหน่อย
ก็ ฝากน้องๆได้ไหมอะ
ได้
ครับผมก็ฝาก
บอกชื่อเลย
ครับผมก็วันนี้ก็ มารวมตัวกันถ่ายโปรไฟล์นะก็ยังไงก็ฝากน้องๆ STMD ทุกคนด้วยน้องๆทุกคนแบบพร้อมที่จะทำงานมากๆน้องๆแล้วบอกว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมีแววที่จะเป็นแบบว่าไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงหรือเป็นนายแบบนางแบบอะไรเงี้ย น้องๆทุกคนเก่งมากอยากให้ทุกคนแบบว่า เปิดใจแบบว่าลองเลือกน้องๆไปทำงานดู แล้วก็ฝากน้องเก้าด้วยครับ
ฝากน้องเก้าอะ
น้องเก้าด้วยครับภายในปีนี้ก็จะมีผลงานมา อัปเดตให้ฟังเรื่อยๆฮะ ครับผมไม่ว่าจะเป็นผลงานส่วนตัวเองผลงานโฆษณาเองผลงานละครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับฝากด้วยครับ
ท้ายฝากอีกอย่างหนึ่งจะวาเลนไทน์แล้ว
จะวาเลนไทน์แล้วเหรอฮะ
เออหัวใจยังว่างอยู่หรือเปล่าคะหรือว่าไม่ว่างแล้ว หมายถึงว่า
หัวใจยังว่างอยู่ฮะแต่ตอนเนี้ยที่ไม่ว่างคือคิววันวาเลนไทน์ไม่ว่างแล้ว ใช่
ยังไง ไปไหน
ผมได้มอบให้กับ แฟนๆของผมเรียบร้อยแล้วฮะ
อ๋อ
จะไปมีนัดรวมกินหมูกระทะกันครับ
ไปไหนเล่า
ถ้าพี่ๆว่างชวนไปได้นะฮะ
แล้วมีแขกรับเชิญไหมคะ
แวะไปได้นะครับ
มีแขกรับเชิญไหมคะ
แวะไปนี่คือมีโต๊ะให้พี่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
แวะไปนี่
แขกรับเชิญก็พี่ๆไงฮะ ไปมีให้ครับมีให้ถ้าพี่ๆจะไป พี่ๆจะไปกันกี่คนลงชื่อได้เลยนะฮะ แล้วก็เอาหัวใจไปแปะผมด้วย ครับผม เดี๋ยวผมเคลียร์หน้าร้านให้เลยครับ
ที่หน้าร้านเหรอ
เสื่อม้วนฮะ ล้อเล่นครับพวกพี่ไปทั้งทีผม จัดให้โต๊ะดีๆอยู่แล้วฮะ
พี่เก้าเลี้ยงใช่ไหม
งั้น14นี้
โต๊ะหลังร้านครับ14นี้ครับใครที่น่าจะปิดแล้วเนาะพี่วุฒิเนาะ ปิดเต็มแล้วเต็มแล้วครับผม
เต็มแล้ว
พี่ต้องไปลงชื่อเหรอ
ใช่ พวกพี่ไม่ต้องลงชื่อฮะ
แต่พี่ลงใจได้ไหม
ลงได้ครับ
งั้นฮัลโหลตัวเอง cancel นะวันที่14เนี้ยเดี๋ยวไปกินหมูกระทะกับพี่
ครับผมฝากด้วยฮะก็ฝากถึงแฟนคลับผมที่ดูอยู่แล้วก็วันที่ได้ไปวันที่14กุมภาพันธ์นี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะทำหัวไปให้โล่งฮะเราไปสนุกกันที่งานครับ ฝากด้วยครับ